เมื่อเบนได้รับข้อความขอความช่วยเหลือ ให้มาช่วยหยุดสงครามภายในดวงดาว สงครามที่มีความบาดหมางมาหลายทศวรรษ ที่นั่นเองเควินก็ได้พบกับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นั่นก็คืออาจิตพ่อค้าสุดโรคจิตที่ชอบทั้งบิดทั้งเบี้ยวนี่เอง แถมเบนยังต้องขึ้นศาลเข้าไปต่อสู้คดีอีก และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไง เตรียมตัวรับชมได้เลยครับ เปิดฉากมาที่ร้านปั่นของมิสเตอร์สมูทตี้ เบนก็ได้พาชิปมาเดินเล่นแถวๆนี้ เขาได้เห็นเกวนและเควินที่กำลังนั่งเบื่อ ก็เลยบอกทั้งคู่ไปว่ามีภารกิจอยากจะให้ช่วยทำ มีเด็กคนหนึ่งติดต่อมาจากนอกโลก และบอกว่าในตอนนี้ดาวของเธอกำลังเกิดสงคราม ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังของเบนเทนิสัน เธอเลยอยากจะให้เขามาช่วยหยุดสงครามในครั้งนี้หน่อย และเมื่อฟังจบทั้ง 3 คนก็เลยมุ่งหน้าไปที่ดาวดวงนั้น เมื่อมาถึงก็ต้องเห็นกับเส้นแบ่งอาณาเขตกันอย่างชัดเจน และในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนยาน ก็ได้มีปืนใหญ่หลายลูกโจมตีเข้ามา เบนจึงได้อาสาที่จะลงไปจัดการเอง เบนได้บอกกับทหารพวกนั้นว่าเขาคือเบนเทนิสันผู้โด่งดัง พวกนั้นก็ถึงกับงงเลยนะครับเพราะไม่รู้จักว่าคือใคร ไอทหารคนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้า ก็เลยสั่งให้ลูกน้องโจมตีใส่เบนเดี๋ยวนี้ เบนเห็นว่าเริ่มท่าจะไม่ค่อยจะดี ก็เลยจะแปลงร่างเป็นยูมักกะซอลแสดงพลังให้ดูหน่อย แต่ออมิทิกก็ได้เกิดการผิดพลาด แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ที่มีชื่อว่าลอสตา โดยเจ้าตัวนี้ก็สามารถควบคุมพลังของแม่เหล็กได้ ไม่ว่าจะดูดเข้ามาหรือผลักออกไปก็สามารถทำได้หมด ถือได้ว่าเจ้าตัวนี้นี่แจ่มแมวแววับกันเลยทีเดียวเชียว สุดท้ายแล้วเบนก็สามารถทำให้ทหารพวกนั้น ยอมที่จะฟังเขาได้ในที่สุด ตัดภาพมาที่ทางเกวนและเควิน เควินก็ได้พบกับแท่นชาร์จอะไรบางอย่างที่ตกอยู่ และก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ด้วยนะครับว่ามันคืออะไร เขาได้วิ่งมาเจอกล่องเก็บอาวุธที่มีอยู่เต็มไปหมด และทั้งหมดนี้ก็เป็นของอาจิตพ่อค้าสุดโรคจิตที่ชอบทั้งบิดทั้งเบี้ยวนี่เอง เควินก็เลยถามกับอาจิตว่าแกมาหากินอะไรแถวนี้ แต่ตอนแรกอาจิตมันก็ไม่ยอมบอกแล้วก็แถไปเรื่อย เควินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกับมัน และเคยโดนมันหลอกมานับครั้งไม่ถ้วน ก็เลยขู่ให้มันบอกความจริงมาซะ ไม่งั้นกูจะเอามึงไปทำผัดเผ็ดหนูยัดไส้แม่มเลย อาจิตมันก็เลยยอมบอกว่าทหารพวกนี้เวลารบกันมาชอบทิ้งอาวุธเอาไว้ เขาแค่ไปตามเก็บมา แล้วก็เปลี่ยนสีเอาไปขายอีกฝั่ง ลงทุนนิดเดียวแต่กำไรโคตรเยอะ นี่แหละเส้นทางสู่ยูน้อยร้อยล้านที่แท้จริง เควินก็บอกว่าก่อนที่มึงจะติงนางช่วยคืนตังกูมาก่อน เขาเลยขอเข้าไปเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจของอาจิตด้วย และการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง ของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฐานะของเบนที่กำลังคุยกับพวกทหารแดงนายพลมันก็ได้บอกว่าฝั่งนั้นเป็นคนโจมตีพวกเรามาก่อน พวกเราแค่ป้องกันตัว พูดยังไม่ทันขาดคำพวกทหารอีกฝั่งก็ได้โจมตีเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของพวกสีน้ำเงินนะครับ เบนก็เลยแปลร่างเป็นสไปเดอร์มังกี้เข้าไปเจรจา แต่นายพลสีน้ำเงินก็ไม่ยอมพูดคุยด้วยเลย มันได้สั่งให้พวกทหารจับตัวเบนเอาไว้ เบนก็พยายามบอกว่าเขาไม่ใช่ศัตรูเขาพยายามจะมาช่วย ในขณะที่เบนกำลังจะถูกยิงเป้า เด็กสาวที่ได้ขอความช่วยเหลือก็ได้โผล่ออกมา เธอได้บอกกับทุกคนว่านี่คือเบนเทน คนที่ช่วยจักรวาลให้รอดพ้นจากพวกไฮบริดแต่นายพลก็ไม่ยอมเชื่ออะไรทั้งนั้น พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องจัดการเบนในทันที แต่โชคดีที่เกวนยังมาช่วยได้ทัน เธอพยายามใช้พลังแม่นาต้านกระสุนเอาไว้ เด็กสาวจึงได้ใช้จังหวะนั้นเข้าไปช่วยปลดเชือกกับเบน หลังจากนั้นเบนก็ได้กลับคืนร่างไปเป็นร่างเดิม เมื่อพวกนายพลและทหารได้เห็นแบบนั้น ก็ต้องจำใจเชื่อว่านี่คือเบนเทนสันตัวจริงเสียงจริง ต่อมานายพลก็ได้พาเบนมาเลี้ยงอาหาร จริง ๆ แล้วตัวของนายพลสีน้ำเงินเองก็เกลียดสงคราม แต่พวกเขาต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อน เพราะกลัวฝั่งสีแดงนั้นโจมตีใส่ เมื่อเบนได้ฟังความจากทั้งสองฝ่ายก็ถึงกับสรุปได้ว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิดคิดว่าอีกฝั่งจะโจมตีใส่กันแต่มันกลับเป็นเพียงการป้องกันตัวเท่านั้นและถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆทั้งสองฝ่ายก็ไม่จำเป็นต้องสู้รบกันเลยตัดภาพมาที่เควินและอาจิตที่ตอนนี้ก็กำลังค้าขายอย่างดิบดีแต่ว่าทันใดนั้นก็ได้มีทหารเข้ามาแจ้งว่าสงครามได้ยุติลงแล้วแล้วพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธพวกนี้อีกต่อไปอาจิตที่ได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับกลุ้มใจและแบบนี้กูจะเอาตังค์จากที่ไหนแดกจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับไปที่เบนที่ตอนนี้ก็ได้พาตัวนายพลน้ำเงินและนายพลแดงมาเคลียร์ใจกันเบนก็เลยอยากรู้สาเหตุถึงความบาดหมางในครั้งนี้เด็กสาวก็เลยเล่าว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของท่านซาวินที่เขาเป็นเหมือนพระเจ้าของดาวดวงนี้คนที่นี่นับถือท่านมากๆถึงขั้นสร้างรูปปั้นขึ้นมาและมันก็มีมาหลายร้อยปีแล้วโดยนายพลของทั้งสองฝั่งก็ได้เถียงกันว่าจริงๆแล้วท่านซาวินนั้นอยู่ฝั่งไหนเบนก็เลยจะให้ทั้งคู่นั้นจับมือกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการสงบศึกในครั้งนี้เบนได้ยื่นมือขวาเข้าไปจับมือกับนายพลน้ำเงินซึ่งนั่นก็ทำให้เขาไม่พอใจมากๆถือว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นการหยามเกียรตินายพลน้ำเงินจึงได้ประกาศสงครามอีกครั้งและจะไม่ขอสงบศึกอะไรอีกแล้วทั้งนั้นเบนนี่ก็ถึงกับงงเลยนะว่ากูทำอะไรผิดไปเด็กสาวจึงได้บอกกับเบนว่าคุณทำทุกอย่างพังหมดแล้วเพราะคนที่นี่ไม่จับมือกันด้วยมือขวาในตอนนี้สงครามก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งและมันก็ทำให้กิจการของเควินและอาจิตนั้นดีขึ้นมาด้วยเงินทองนี่ถึงกับเต็มหีบไปหมดเลยนะครับตอนนี้สงครามก็เริ่มดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆทั้งสองฝ่ายโจมตีใส่กันกะเอาตายกันเลยทีเดียวเบนที่ทนเห็นภาพนี้ต่อไปไม่ได้ก็เลยบุกไปลักพาตัวนายพลของแต่ละฝ่ายมาเขาได้ขังทั้งคู่ไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งและจะไม่ยอมปล่อยทั้งคู่นั้นไม่ยอมคืนดีกันแต่แล้วในกลางดึกคืนนั้นเองเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นสองนายพลไม่ได้มาร่วมมือกันชั่วคราวทั้งสองคนก็ได้เข้ามาเล่นงานเบนทีเผลอแล้วในวันถัดไปนั่นเองทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มสงครามกันอีกครั้งและได้มาเปิดฉากใส่กันอยู่ที่หน้ารูปปั้นของท่านซาวินในขณะนั้นเบนก็ได้แปลงหน้าเป็นเบบิกและโผล่มาเขาได้ใช้คำพูดที่สวยงามพยายามจะหยุดสงครามในครั้งนี้ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับฟังแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องมาพังเพราะความทึ่มของเบนเองเบนที่อยู่ในร่างของเบบิกได้ใช้แขนไปวางไว้บนรูปปั้นที่มีอายุมากกว่าหลายร้อยปีซึ่งนั้นมันก็ทำให้รูปปั้นที่พังไปหมดเลยนะครับและเมื่อนายพลแดงและน้ำเงินได้เห็นพวกเขาก็โมโหกันมากๆต่างฝ่ายก็ได้สั่งกองทัพให้โจมตีใส่เบนเบนก็ต้องถึงขั้นรีบวิ่งหนีเพราะอยู่ไม่ได้ตอนนี้ทั่วดาวได้ประกาศตามล่าเบนซึ่งทางด้านของเควินที่กำลังขายของอยู่ก็รู้ตัวแล้วว่าถึงเวลาที่จะต้องชิ่งเขาได้แบกหีบสมบัติวิ่งไปที่ยานและได้เห็นว่าเบนและเกวนอยู่บนนั้นแล้วพวกทหารก็ได้ตามล่ามาแบบติดๆสุดท้ายแล้วเควินก็ต้องทิ้งหีบสมบัติและรีบกระโดดขึ้นบนยานไปซึ่งเควินนี่ก็ถึงขั้นร้องไห้เลยนะเพราะเงินที่ทิ้งไปนี่มันเยอะมากเบนก็หัวร้อนสุดๆว่าเขาพยายามที่จะช่วยแต่ทำไมเขาต้องกลับมาเป็นศัตรูซะเองเกวนก็พยายามปลอบใจว่าอย่างน้อยพวกเขาก็กลับมารักกันซึ่งภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วตัดภาพไปยังดาวดวงนั้นตอนนี้เด็กสาวก็กำลังอัดคลิปด่าเบนผลพวงจากสงครามทำให้เธอนั้นไม่มีบ้านอยู่แถมยังต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเช้ากินค่ำแต่ว่าเหมือนโชคชะตาจะอยู่ข้างเธอในขณะที่เธอกำลังเดินอัดคลิปไปอยู่นั้นก็ได้ไปบังเอิญเจอกับหีบสมบัติของเควินที่ข้างในมีอัญมณีเพชรพลอยอยู่เต็มไปหมดและจากสมบัติพวกนั้นก็ทำให้เธอกลับมามีกินมีใช้และไม่ต้องไปทำงานหนักอีกต่อไป จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่อวกาศอีกซีกหนึ่งเราก็จะมาอยู่กับไอ้เป๋ยป่องสองคน ที่มีชื่อว่ารอมบอยและลีเดอร์ พวกมันได้ถูกรับว่าจ้างมา ให้ไปตามล่าอะไรบางอย่างที่อยู่บนโลก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่จูลี่และชิป ทั้งคู่ก็กำลังเล่นอยู่ด้วยกันอยู่ที่หลังสวน แต่ทันใดนั้นเองสองพี่น้องลีเดอร์ก็ได้โผล่มา โดยพวกมันก็ได้บอกกับจูลี่ว่าที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อจะมายึดไอ้เจ้ากันบัณฑิตเมคคอมอฟหรือว่าไอ้เจ้าชิปนั่นเอง พวกมันก็ได้โชว์หมายจับของอวกาศให้ดู ซึ่งเมื่อจูลี่ได้เห็นก็ถึงกับเศร้าใจเพราะว่าอ่านไม่ออก ในขณะที่พวกมันกำลังจะมาจับตัวชิปออกไป เบนก็ได้บินเข้ามาช่วยพอดี และก็สามารถไล่พวกมันออกไปได้ หลังจากนั้นเบนและจูลี่ก็ได้มาหาเควิน เพราะว่าเขาน่าจะอ่านหมายจับใบนี้ออก เควินก็ได้บอกว่านี่เป็นหมายจับจริงๆ โดยศาลที่ออกหมายนี้ก็จะอยู่ที่ดวงดาวโคโตโคตาและถ้าอยากแก้ไขเรื่องนี้จริงๆ พวกเราจะต้องไปที่นั่น เบนก็บอกว่าไปสิรออะไร ให้ชิปไปรับไปยานอวกาศและพาพวกเราไป แต่จูลี่ก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าเกิดทำแบบนั้นก็เหมือนส่งปลาให้กับแมว ส่งตัวชิปให้คนที่แจ้งจับ เควินก็บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขานั้นมียานอวกาศอยู่ ซึ่งนี่ก็เป็นยานอวกาศจากที่พวกเขาไปดวงจันทร์ครั้งล่าสุด จากนั้นเบนและเควินก็ได้มุ่งหน้าไปที่ศาลกันสองคน โดยให้เกวนเป็นคนดูแลจูลี่และชิป แต่ในขณะที่พวกเขากำลังกินน้ำปั่นกันอยู่นั้น ไอ้สองพี่น้องลีดเดอร์ก็ได้โผล่ออกมา พวกมันต้องการที่จะมาจับตัวชิปไป ชิปก็พยายามปกป้องตัวเองโดยการโจมตีสวน มันได้เปลี่ยนร่างให้ตัวเองกลายมาเป็นชุดเกราะให้จูลี่ จากนั้นชิปก็ได้บังคับเธอให้โจมตีใส่พวกมัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เบนและเควิน ที่ทั้งคู่ก็ได้มาถึงศาลเป็นที่เรียบร้อย ที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับเบเซล ซึ่งมันก็เป็นคนให้ชิปกับเบนไว้ โดยตอนนี้เบเซลมันก็ต้องการที่จะเอาชิปคืน เพราะเห็นว่าชิปในตอนนี้ไปถึงอาวุธระดับจักรวาล เบเซลพยายามทำตัวให้น่าสงสารเพื่อให้ศาลเห็นใจ ส่วนทางด้านของเบนเควินก็ต้องเป็นคนคุยให้ เบเซลมันก็ไม่ต่างอะไรจากจ้างเทศบาล ไปจับเด็กน้อยตาดำๆ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง เบนที่ทนฟังต่อไปไม่ได้ก็เลยเดินออกมา เขาได้พูดกับศาลที่เคารพว่าเขาคือเบนเทนิสัน เบนเทนิสันคนนั้นแหละผู้ที่ถือครองออมิทริก จากนั้นเบนก็ได้แปลร่างเป็นยูมากาซอเพื่อแสดงให้ดู และเมื่อศาลได้เห็นแบบนั้นก็ถึงขั้นยกฟ้องในทันที และก็ได้รีบขอโทษเบนที่ต้องให้ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระพันนี้แหมชื่อเสียงไอ้เบนนี่มันหากินได้ตลอดจริงๆ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สองพี่น้องลีดเดอร์ที่ไม่รู้ไปทำกันในท่าไหนถึงจับจูลี่และชิปได้แล้ว เกวนยังได้ใช้พลังของเธอในการจับพวกมันเอาไว้ ระหว่างนั้นพวกเบนก็ได้กลับมาพอดี ซึ่งไอ้เบเซลก็ได้ติดยานของพวกเขามาด้วย เบเซลได้เข้าไปบอกกับสองพี่น้อง ว่าข้าขอยกเลิกการจ้างวาน และจะไม่มีการจ่ายตังค์อะไรทั้งนั้น สองพี่น้องที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงขั้นเลือดขึ้นสมอง งานกูก็ทำทำไมตังค์กูไม่ได้ ไอ้สองคนนั้นมันก็พยายามจับตัวชิปและจูลี่ไปอยู่ดี เบนจึงได้แปลร่างเป็นกรุ๊ปเข้าไปถูไถ สองพี่น้องที่เห็นว่าตัวเองนั้นจนมุมแล้ว ก็เลยรีบวิ่งขึ้นยานและบินหนีออกไป สุดท้ายแล้วชิปก็อยู่กับพวกเขาเหมือนเดิม ส่วนในเบเซลมันก็ยอมรามือ และฝากชิปให้จูลี่ดูแลด้วย และผมก็จะขอตัดจบตอนนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไป ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่บอกว่าจะลงคลิปให้ดูตอนเย็น ก็ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่านอนหลับเพลินไปหน่อย ตื่นมาอีกทีก็4 ทุ่มแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงคลิปนี้ตอนไหน ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือลงแต่เช้าเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย